สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะคดีปกครองที่วันนี้เราจะนำมาพูดคุยกันนะคะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการใช้อำนาจของเทศบาลแห่งหนึ่งปลูกต้นไม้บริเวณไหล่ทางริมถนนเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะแต่การดำเนินการดังกล่าวทำให้เจ้าของที่ดินแปลงหนึ่งเข้าออกในที่ดินของตนเองไม่สะดวกจึงร้องขอให้เทศบาลรื้อถอนหรือชดใช้ค่าสินไหมทดแทนการใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าวแต่เทศบาลค่ะกลับปฏิเสธนะคะจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองรายละเอียดของคดีเป็นอย่างไรการกระทำของเทศบาลชอบด้วยกฎหมายหรือไม่วันนี้ค่ะท่านจำกัดชุมพลวงศ์ตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะท่านพร้อมนะคะที่จะมาให้คำตอบกับเราผ่านอุทาหรณ์คดีปกครองในเรื่องนี้กันนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตครับและก็สวัสดีไปยังท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะท่านคะเข้าสู่คดีกันเลยค่ะที่มาของคดีในวันนี้เป็นอย่างไรคะ
คดีที่ผมจะนำมาพูดคุยกับคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือครับ ก็ที่มาของเรื่องนั้นก็มาจากการที่เทศบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ในภาคเหนือนะครับ ได้ดำเนินการโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณเขตไหล่ทางของถนนสายหนึ่งครับ
ค่ะ
ซึ่งถนนสายที่ว่านี้ก็อยู่ติดกับที่ดินของประชาชนและรวมถึงที่ดินของผู้ฟ้องคดีด้วยครับ
ค่ะ
ในการปรับภูมิทัศน์ของไหล่ทางของถนนเพื่อให้เกิดความสวยงามนั้น นอกจากจะมีการถอนพวกต้นหญ้านะครับที่ขึ้นสูงแล้วก็เก็บเศษขยะต่างๆ ถ้าคุณเบิร์ตเคยผ่านไปทางต่างจังหวัดจะเห็นนะครับข้างทางบางทีต้นไม้ขึ้นสูงเกะกะอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูไม่งามตาครับ ทีนี้ในการปรับภูมิทัศน์ดังกล่าวเนี่ยที่สำคัญก็จะมีการดำเนินการปลูกต้นพญาสัตบรรณครับ
ค่ะ
คุณเบิร์ตคุ้นไหมครับ
ถ้าพูดชื่อนี้ไม่คุ้นเลยค่ะท่าน
ต้องพูดว่าต้นตีนเป็ดครับ
อ๋อค่ะอืม
นะฮะ เราจะเป็นที่รู้จักกันในนามของต้นตีนเป็ดเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้นพญาสัตบรรณหรือว่าต้นตีนเป็ดเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ครับ
ค่ะ
จะปลูกแซมในระหว่างไม้ยืนต้นเดิมที่มีการปลูกไว้ก่อนนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ช่องว่างระหว่างต้นไม้ยืนต้นเดิมกับต้นพญาสัตบรรณนั้นจะบีบแคบลงครับ คือจะเหลือช่องว่างระหว่างต้นไม้เนี่ยประมาณ4เมตรครับ
ค่ะ
ซึ่งทางเทศบาลไม่ได้แจ้งให้เจ้าของที่ดินที่มีเขตที่ดินอยู่ติดกับถนนเส้นดังกล่าว มาทำการรังวัดระวังแนวเขตก่อนที่จะมีการปลูกต้นไม้ คือต้นตีนเป็ดเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ทางผู้ฟ้องคดีนั้นเห็นว่าการปลูกต้นพญาสัตบรรณของเทศบาลนั้น มีลักษณะเป็นการปิดกั้นทางเข้าออกครับ
ค่ะ
ดังนั้นจึงควรที่จะแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีทราบและทำการรังวัดแนวเขตที่ดินเสียก่อน แต่ว่าก็ไม่มีการดำเนินการครับ
ค่ะ
จึงเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต เปรียบเสมือนเป็นการรอนสิทธิ์หรือการเวนคืนที่ดินของผู้ฟ้องคดี นี่คือข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีนะครับ
ค่ะ
และเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีและประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการใช้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน เพราะว่าผู้ฟ้องคดีนั้นเป็นผู้ใช้ที่ดินแปลงที่ติดกับไหลทางเป็นที่ปลูกข้าวครับ
ค่ะ
ในฤดูทำนานั้นก็จะมีการใช้รถเกี่ยวข้าวที่มีขนาดใหญ่เข้าไปในที่ดินเพื่อเกี่ยวข้าว ผู้ฟ้องคดีจึงเห็นว่าหากต่อไปต้นไม้พญาสัตบรรณเนี่ยเติบโตขึ้นเต็มที่ ก็จะเป็นต้นใหญ่และแข็งแรงครับ
ค่ะ
จนปิดกั้นทางเข้าออกซึ่งอาจทำให้ระยะห่างระหว่างต้นไม้ที่เคยเหลืออยู่4เมตรนั้นกลายเป็นเหลือไม่ถึง4เมตรครับ
อืมค่ะ
ทำให้ทางเข้าออกใช้ประโยชน์ในที่ดินของผู้ฟ้องคดีนั้นไม่สะดวกเกินสมควร ผู้ฟ้องคดีจึงได้มีหนังสือครับแจ้งให้ทางเทศบาลนั้นรื้อถอนต้นพญาสัตบรรณที่ติดกับแนวเขตที่ดินของผู้ฟ้องคดีและเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะหลังจากที่ได้รับหนังสือแล้วค่ะทางเทศบาลค่ะเขาได้มีการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของผู้ฟ้องคดีบ้างหรือเปล่าคะ
ในเริ่มต้นนั้นเทศบาลก็นิ่งเฉยครับไม่ได้ดำเนินการใดๆครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการเพิกเฉยของเทศบาลนั้นเป็นการกระทำละเมิดและไม่สุจริต ทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายจึงได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองครับ
ค่ะ
ขอให้ศาลนั้นได้มีคำพิพากษาให้เทศบาลรื้อถอนต้นพญาสัตบรรณที่ปลูกไว้ออกไปครับ
ค่ะ
และก็ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะท่านคะการฟ้องคดีนี้ค่ะศาลปกครองค่ะได้ตั้งประเด็นวินิจฉัยอย่างไรบ้างคะท่าน
คดีนี้ก็ได้มีการสู้กันในศาลปกครองชั้นต้นนะครับ
ค่ะ
และก็เมื่อศาลปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วก็อุทธรณ์มายังศาลปกครองสูงสุด ซึ่งศาลปกครองสูงสุดนั้นได้ตั้งประเด็นที่ต้องวินิจฉัยไว้อย่างนี้ครับว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีคือเทศบาลนั้นปลูกต้นพญาสัตบรรณบนที่ดินเขตไหล่ทางถนนบริเวณพิพาทที่ติดกับที่ดินของผู้ฟ้องคดีนั้นเป็นการใช้สิทธิ์ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดี อันเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีหรือไม่
ค่ะ
และหากเป็นการกระทำละเมิด เทศบาลซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนั้นต้องรื้อถอนต้นพญาสัตบรรณบริเวณที่พิพาทนั้นหรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะท่านคะในส่วนของผลการพิจารณาของศาลปกครองค่ะออกมาเป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
ศาลปกครองสูงสุดได้พิเคราะห์ข้อเท็จจริงครับและก็ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้ววินิจฉัยอย่างนี้ครับ เมื่อทางผู้ฟ้องคดีนั้นอ้างเหตุแห่งความเสียหายเกินสมควรว่าเนื่องมาจาก การปลูกต้นพญาสัตบรรณของเทศบาลปิดกั้นทางเข้าออกที่ดินของผู้ฟ้องคดี จึงมีประเด็นที่ต้องพิจารณาก่อนครับว่า ต้นไม้ที่มีการปลูกขึ้นในบริเวณนั้นได้ปิดกั้นทางเข้าออกที่ดินของผู้ฟ้องคดีหรือไม่ครับ
ค่ะ
ซึ่งข้อเท็จจริงต่างๆนั้นก็รับฟังเป็นที่ยุติในชั้นการพิจารณาของศาลปกครองชั้นต้นครับ ว่าช่องว่างระหว่างต้นพญาสัตบรรณที่ปลูกใหม่นะครับ
ค่ะ
กับต้นไม้เดิมซึ่งเป็นการปลูกแซมเข้าไปนั้นจะมีช่องว่างกว้างประมาณ4เมตรครับ
ค่ะ
ซึ่งระยะห่างระหว่างต้นไม้ที่คงเหลือ4เมตรนั้น ถือว่าเพียงพอครับ
ค่ะ
ต่อการนำยานพาหนะเข้าออกที่ดิน และก็ทางผู้ฟ้องคดีก็ไม่ได้โต้แย้งครับว่าระยะห่าง4เมตรดังกล่าวนั้นจะปิดกั้นทางเข้าออกที่ดินจนเกินสมควรในประการอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ
ดังนั้นศาลปกครองสูงสุดจึงพิจารณาแล้วมีคำวินิจฉัยว่ากรณีเช่นนี้นั้นไม่ใช่การจำกัดสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดีเกินความสมควรครับ
ค่ะท่านคะแต่ว่าถ้าในอนาคตค่ะต้นไม้ โตขึ้นเรื่อยๆแหละค่ะท่านระยะห่างระหว่างต้นไม้ก็อาจจะทำให้ ทางเข้าออกเนี่ยไม่สะดวกเพราะว่าทางเข้าออกจะลดลงไปเหลือทีละนิดทีละนิด
ครับ
ใช่ไหมคะไม่ทราบว่าศาลมีการนำประเด็นนี้มาพิจารณาการวินิจฉัยด้วยหรือเปล่าคะท่าน
ศาลได้คำนึงถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
โดยศาลปกครองสูงสุดนั้นพิจารณาแล้วเห็นว่าที่ดินแปลงดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีนั้นเป็นที่นาครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็ไม่ได้มีส่วนหนึ่งส่วนใดของที่ดิน ที่มีสภาพเป็นทางเชื่อมต่อกับทางหลวงที่มีต้นพญาสัตบรรณปิดกั้นทางเข้าออกแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนั้นจึงเป็นเพียงการปลูกต้นพญาสัตบรรณขั้นระหว่างที่นานะครับ
ค่ะ
เน้นว่าที่นาไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ
ของผู้ฟ้องคดีกับทางหลวงเท่านั้นครับ
ค่ะ
เมื่อทางเทศบาลได้เว้นระยะห่างระหว่างต้นพญาสัตบรรณที่ปลูกมีระยะประมาณ4เมตร ซึ่งระยะห่างเช่นนี้นะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีสามารถที่จะนำยานพาหนะหรือว่ารถไถ เข้าออกที่นาของผู้ฟ้องคดีได้ อีกทั้งความเดือดร้อนเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีอ้างนะครับที่คุณเบิร์ตถามเมื่อสักครู่ว่า
ค่ะ
ต้นพญาสัตบรรณถ้าโตขึ้นเนื่องจากว่าเป็นไม้โตเร็วครับ
ค่ะ
จะมาปิดกั้นทางเข้าออกของผู้ฟ้องคดีในอนาคต แล้วก็รากไม้ก็อาจจะไปทำลายถนนก่อให้เกิดภาระหนักเกินสมควรแก่ประชาชนและผู้ฟ้องคดีอันนี้คือข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าเมื่อข้อเท็จจริงในขณะเกิดเหตุพิพาท ยังไม่มีเหตุที่ทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายเกินสมควรตามที่กล่าวอ้าง
ค่ะ
กรณีจึงเป็นเพียงการคาดหมายครับถึงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในอนาคต ที่หากเกิดขึ้นจริงๆนะครับผู้ฟ้องคดีก็มีทางที่จะแก้ไขเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายที่อาจเกิดขึ้นดังกล่าวได้
ค่ะ
ก็เป็นไปตามมาตรา 1337 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งได้บัญญัติไว้อย่างนี้ครับ บัญญัติว่าบุคคลใดใช้สิทธิ์ของตนเป็นเหตุให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินสมควรคิด
ค่ะ
หรือคาดหมายได้ว่าจะเป็นไปตามปกติ และเหตุอันควร ในเมื่อเอาสภาพและตำแหน่งที่ตั้งแห่งทรัพย์สินนั้นมาคำนึงประกอบ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ย่อมมีสิทธิ์จะปฏิบัติการเพื่อยังความเสียหายหรือเดือดร้อนนั้นให้สิ้นไป
ค่ะ
โดยไม่ลบล้างสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเอาค่าทดแทนเพื่อการนั้นได้
ค่ะ
จากบทบัญญัติกฎหมายที่ยกมาเนี่ยนะครับเห็นได้ว่าหากในอนาคตมีความเดือดร้อนเสียหายเกิดขึ้น ตามที่ผู้ฟ้องคดีคาดหมายจริงๆครับ คือเมื่อต้นไม้เติบโตขึ้นระยะห่างต้นไม้ทำให้เข้าออกไม่สะดวกหรือว่ากิ่งหักโค่นรากไม้ทำลายทรัพย์สินอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ
กฎหมายก็ให้อำนาจกับเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่จะมีสิทธิ์ดำเนินการครับเพื่อให้ความเดือดร้อนเสียหายเหล่านั้นสิ้นไปได้ และยังสามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนจากการกระทำดังกล่าวที่สร้างความเสียหายกับเจ้าของที่ดินด้วยครับ
ค่ะ
ดังนั้นในชั้นนี้การอ้างความเสียหายในอนาคตของผู้ฟ้องคดีดังกล่าวจึงฟังไม่ขึ้นครับ
ค่ะเก็บไว้เรียกร้องกันในอนาคตก็ได้ใช่ไหมคะท่าน
ใช่แล้วครับคุณเบิร์ตครับและท่านผู้ฟังครับเพราะว่าในขณะที่ยื่นฟ้องคดีนี้นั้นผู้ฟ้องคดีใช้ประโยชน์ในที่ดินเป็นที่นาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางเข้าออกที่นาก็ยังไม่ได้ถูกปิดกั้นอะไร
ค่ะ
แต่หากในอนาคตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ในที่ดิน มาเป็นที่อยู่อาศัยหรือใช้สำหรับการพาณิชย์และได้รับความเดือดร้อนจากเหตุที่มีต้นไม้ขวางทางเข้าออก ซึ่งเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเดือดร้อนเสียหายหรือเกิดภาระแก่ผู้ฟ้องคดีเกินสมควรผู้ฟ้องคดีก็ชอบครับที่จะร้องขอให้เทศบาลรื้อถอนต้นไม้ส่วนที่กีดขวางทางเข้าออก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเปิดเป็นทางเข้าไปบ้านพักอาศัยหรือที่สำหรับการพาณิชย์ได้
ค่ะ
ดังนั้นครับสำหรับคดีนี้แม้การปลูกต้นพญาสัตบรรณนั้นจะทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับความสะดวกในการเข้าออกที่นาอยู่บ้าง แต่เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับประโยชน์สาธารณะในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและก็การปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณสองข้างทางหลวงซึ่งเดิมมีแต่ต้นหญ้าขึ้นสูงและมีเศษขยะแล้ว
ค่ะ
เห็นว่ามีความเหมาะสมและได้สัดส่วนครับระหว่างประโยชน์สาธารณะกับภาระหรือความเดือดร้อนเสียหายของผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะ
การปลูกต้นพญาสัตบรรณของเทศบาลจึงไม่เป็นการปิดกั้นทางเข้าออกที่ดินของผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
จนทำให้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายเกินสมควรตามที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างครับ
ค่ะ
และไม่ถือเป็นการใช้สิทธิ์ที่มีแต่จะเกิดความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดี จึงไม่เป็นการทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ดังนั้นเทศบาลจึงไม่จำต้องรื้อถอนต้นไม้ดังกล่าว
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายกฟ้องครับคุณเบิร์ต ก็เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่อ
ค่ะ
614/2558 ครับ
ค่ะในคดีนี้นะคะก็เป็นการพิจารณาโดยใช้หลักความได้สัดส่วนระหว่างประโยชน์สาธารณะกับความเดือดร้อนของบุคคลนั่นเองใช่ไหมคะท่าน
ครับถูกต้องครับ
ค่ะท่านคะสุดท้ายแล้วค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายหรือว่าเป็นแง่คิดอุทาหรณ์จากคดีที่เราคุยกันในวันนี้เพิ่มเติมไหมคะท่าน
ก็ต้องฝากถึงการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆครับที่มีภารกิจเกี่ยวกับการสาธารณูปโภค
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างถนนหนทางวางท่อระบายน้ำหรืออื่นๆครับเพื่อการอันเป็นประโยชน์สาธารณะซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นเรื่องของความเจริญการพัฒนาของบ้านเมือง
ค่ะ
และสิ่งที่จะทำขึ้นนั้นก็เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับคุณเบิร์ตครับท่านผู้ฟังครับ ในการดำเนินการนั้นก็ขออย่าได้ละเลยความเดือดร้อนเสียหายของประชาชนตามแนวเส้นทางก่อสร้างที่จะได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ
โดยหน่วยงานก็ต้องพยายามเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและให้เกิดความสมดุลในการได้สัดส่วนนะครับ
ค่ะ
ระหว่างประโยชน์สาธารณะกับความเดือดร้อนของเอกชนครับ
ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านจำกัดชุมพลวงศ์ตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะที่วันนี้นะคะท่านให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในรายการค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะหากต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังได้ทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาดนะคะ www.chosaard.or.th ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางค่ะทางช่อง YouTube นะคะและถ้าหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง1355นะคะและท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
บรรทัดฐานคดีปกครองตอนสัญญาปากเปล่ามีผลหรือ
อ้าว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 ระวังระวังกันหน่อย ยกดีๆ อย่าไปชนกระจกแตกล่ะ เอาจ้าเปียกนี่ สีสองกระป๋องนั่งยกเอาไว้ตรงนี้นะ
ครับครับ
เสร็จแล้วนะยกท่อน้ำมาวางไว้ด้วยนะเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาแล้ว
ครับครับ ครับเจ๊
เจ๊เปียสวัสดีครับ
อ้าวสุรเดชสวัสดีจ้าแหมไม่ได้เจอกันตั้งนานไปยังไงบ้างสบายดีนะ
สบายดีครับ แล้วเจ๊เปียล่ะเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยมันก็เรื่อยๆนั่นแหละตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เลยอ่ะ
แย่หน่อยนะครับ คนค้าขายก็อย่างนี้แหละครับ ขายดีหรือขายไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของประเทศ และนี่เฮียปอไม่อยู่เหรอครับ
โอ้ยไม่อยู่หรอก ออกไปรับเงินค่าก่อสร้างเขื่อนกันดินพังน่ะ
อ๋อ
กว่าจะได้ค่าจ้างอุ้ยนานอยู่เหมือนกันนี่ถึงกับต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะ อ้าวนั่นเฮียปอกลับมาพอดีเลย
สวัสดีครับเฮียปอ
อ้าวอสุรเด็ก <laughs> เป็นยังไงบ้าง <laughs> กลับมาเยี่ยมบ้างเหรอ
<laughs> ครับเฮียช่วงนี้มีวันหยุดหลายวันนะครับ
อ๋อ
ก็เลยกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่เมื่อกี้ผมคุยกับเจ๊เปียเห็นว่าเฮียมีปัญหาเรื่องค่าจ้างก่อสร้างเขื่อนกันดินพังถึงกับต้องขึ้นศาลเลยเหรอครับ
มันก็มีปัญหานิดหน่อยนะ คืออบตจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดของอัวเนี่ยสร้างถนนเลียบคลอง แต่ระหว่างก่อสร้างเนี่ยดินข้างถนนด้านเลียบคลองมันทรุดตัวแล้วก็ไหลเลื่อนลงไปในคลองอ่ะ
อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้ถนนที่กำลังสร้างอยู่ไม่เสียหายเหรอครับ
ก็เสียหายสิถ้าปล่อยไว้จะทำให้คนที่ใช้ถนนเป็นอันตราย นายกอบตก็เลยสั่งการด้วยวาจาให้อัวเนี่ยสร้างเขื่อนกันดินพังเลียบคลองตรงที่มีการก่อสร้างถนนนั่นแหละ
อืม
แล้วบอกว่าจะให้ปลัดอบตทำเรื่องเสนอสภาอบต เบิกจ่ายค่าจ้างก่อสร้างเขื่อนกันดินพังให้อัวอีกส่วนหนึ่งต่างหากนะ
เอ๊ะดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ครับ
ก็คงไม่มีปัญหาหรอกถ้าอบตเขาจ่ายค่าจ้างก่อสร้างให้ครบน่ะ พอเราสร้างถนนกับเขื่อนกันดินพังเสร็จตามสัญญาอบตเขาก็จ่ายเงินค่าก่อสร้างให้แต่ไม่ได้จ่ายเงินค่าก่อสร้างเขื่อนกันดินพังให้ด้วยปลัดอบตบอกว่าจะจ่ายเงินให้เมื่อมีงบประมาณ
อัวก็ไม่ได้ว่าอะไร ปลัดอบตบอกจะเบิกจ่ายให้อัวก็สบายใจว่าคงได้ค่าจ้างแน่จะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ไม่นานนายกอบตคนที่สั่งให้อัวก่อสร้างเขื่อนกลางดินพังพ้นจากตำแหน่งอบตก็ไม่ยอมจ่ายค่าก่อสร้างเขื่อนกันดินพังให้ บอกว่าการก่อสร้างเขื่อนอันนี้ไม่มีในสัญญาว่าจ้างทำให้ไม่สามารถเบิกจ่ายเงินค่าก่อสร้างให้ได้
พวกอัวก็เลยต้องไปฟ้องศาลขอความเป็นธรรม
ฟังดูแล้วคดีนี้น่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองนะครับเจ๊เปียกับเฮียปอไปฟ้องคดีที่ศาลปกครองใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะพวกอัวไปฟ้องขอความเป็นธรรมจากศาลปกครองขอให้ศาลพิพากษาให้อบต.จ่ายเงินค่าก่อสร้างเขื่อนกันดินพังพร้อมดอกเบี้ยให้พวกอัว
แล้วศาลพิจารณาว่ายังไงบ้างครับ
ศาลทางวินิจฉัยว่าการที่นายกอบต.ซึ่งเป็นผู้แทนของอบต.ตามกฎหมายสั่งให้อัวก่อสร้างเขื่อนกันดินพังถือเป็นการสั่งให้อัวทำงานพิเศษแม้ไม่ได้แสดงไว้หรือรวมอยู่ในเอกสารสัญญาแต่ก็เป็นงานที่อยู่ในขอบข่ายทั่วไปแห่งวัตถุประสงค์ของสัญญา เพราะว่าหากไม่มีการก่อสร้างเขื่อนกันดินพังซะก่อนก็จะไม่สามารถสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเลียบคลองซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของสัญญาฉบับนี้ได้
และแม้ว่าการสร้างเขื่อนกันดินพังซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาก่อสร้างถนนจะเป็นการตกลงกันด้วยวาจาไม่ได้มีการทำสัญญาไปหนังสือแต่ข้อตกลงอันนี้นะมีลักษณะเป็นสัญญาจ้างทำของซึ่งตามกฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องทำเป็นหนังสือ ดังนั้นนะข้อตกลงอันนี้จึงมีผลผูกพันอบต.ให้ต้องทำตามสัญญาที่ตกลงกันไว้
อย่างนี้หมายความว่าอบตก็ต้องจ่ายค่าก่อสร้างเขื่อนกันดินพังพร้อมดอกเบี้ยให้กับเฮียปอและเจ๊เปียใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนี่ดีนะที่เรามีศาลปกครองเป็นที่พึ่ง ไม่อย่างนั้นพวกอ้วกก็ลำบากแย่นะ คนค้าคนขายลงทุนลงแรงไปแล้วถ้าไม่ได้ค่าจ้างก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปใช้ลงทุนทำงานต่อไป นี่ยังดีนะที่ยังได้ค่าจ้างได้ช้าหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย
หากท่านมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครอง ท่านสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 บรรทัดฐานคดีปกครองตอนข้ออ้างที่ไร้เหตุผล
โอ้โหสวยไม่แพ้ศาลปกครองที่กรุงเทพเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่สวยเนอะ
อ้าวนั่นคุณสุรเดชใช่ไหมครับ โอ้ได้ข่าวว่าย้ายเข้ากรุงเทพไปแล้วไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ฮัลโหลมาโนชสวัสดีครับพอดีวันนี้ผมมาสัมมนาที่นี่นะครับ
อ๋อ
ว่าแต่ลุงมาทำอะไรที่ศาลนี่นะครับแล้วนี่มาคนเดียวเหรอครับ
ลุงมากับเจ้ามิ่งนะครับ มาฟังคำพิพากษาของศาลปกครอง อ๋อนั่นเจ้ามิ่งมันเดินมาโน่นแล้ว
พี่สุรเดช สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแล้วนี่มาฟังคำพิพากษาเรื่องอะไรเหรอครับลุงมาโนช
ลุงมาฟังคำพิพากษาเรื่องที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดของลุงยื่นฟ้องเทศบาลนะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับลุง
คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่าเทศบาลเขาประกาศสอบราคาจ้างเหมาก่อสร้างคูระบายน้ำห้างหุ้นส่วนจำกัดของลุงก็ไปยื่นซองสอบราคาแล้วก็เผอิญว่ามีห้างหุ้นส่วนจำกัดของลุงยื่นซองอยู่เจ้าเดียวแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะทางคณะกรรมการเปิดซองสอบราคาเขาก็ขอต่อรองราคากับลุงเพราะว่าราคาที่ลุงยื่นไปมันสูงกว่าราคากลางลุงก็ลดราคาให้และที่สุดแล้วคณะกรรมการเปิดซองสอบราคาก็เห็นว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วจึงเสนอความเห็นสมควรจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดของลุง
และอยู่ๆเทศบาลก็มายกเลิกการสอบราคา โดยให้เหตุผลว่าการที่คณะกรรมการเปิดซองสอบราคาเสนอความเห็น สั่งจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดของคุณลุง ทั้งที่ยื่นซองเพียงรายเดียวนั้นทำให้ไม่สามารถเปรียบเทียบราคาได้ หากเปิดให้สอบราคาใหม่ ย่อมมีผู้เสนอราคาหลายราย อาจทำให้ได้ราคาที่ต่ำกว่า เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เทศบาลยังบอกด้วยว่า ในเอกสารสอบราคาระบุไว้ว่า เทศบาลมีอำนาจที่จะยกเลิกการสอบราคาได้ เพื่อประโยชน์ของทางราชการนะคะ
ลุงฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าจู่ๆก็มายกเลิกการสอบราคาแบบนี้นะราชการจะได้ประโยชน์ตรงไหน และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือต่อมาทางเทศบาลได้มีคำสั่งให้จ้างใหม่โดยวิธีพิเศษและได้จ้างผู้รับเหมารายใหม่ให้มาก่อสร้างคูระบายน้ำแทนโดยให้เหตุผลว่าที่ต้องจ้างโดยวิธีพิเศษเพราะว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากจากการที่มีน้ำท่วมขังทำให้ต้องรีบก่อสร้างโดยที่ทางเทศบาลว่าจ้างในวงเงินที่ถูกกว่าที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดของลุงเสนอแค่800 บาทเองนะ
นี่แสดงว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดของคุณลุงได้อุทธรณ์กับจังหวัดไปแล้วแต่ว่าผลอุทธรณ์ก็ยืนยันตามที่เทศบาลพิจารณาใช่ไหมครับทำให้คุณลุงถึงต้องมาฟ้องคดีต่อศาลปกครอง
ก็ใช่แล้วล่ะแม่ สมกับเป็นนักกฎหมายอยู่ที่ศาลปกครองเลยนะเดาเรื่องของลุงได้เลย
ก็ผมอยู่สวนให้คำปรึกษาก็ดีนี่ครับเรื่องทำนองนี้ก็มีคนมาปรึกษาบ่อยแล้วนี่สรุปแล้วศาลปกครองพิพากษาว่ายังไงบ้างครับ
ศาลท่านพิจารณาว่าการที่คณะกรรมการเปิดซองสอบราคาเสนอความเห็นสมควรสั่งจ้างผู้เสนอราคารายใดหากเทศบาลจะยกเลิกการสอบราคาจะต้องมีเหตุผลเพียงพอที่จะชี้แจงได้ว่าความเห็นของคณะกรรมการไม่ชอบอย่างไร
แต่ที่เทศบาลชี้แจงมาทั้งเรื่องยกเลิกการสอบราคาว่าเป็นเพราะมีผู้ยื่นซองสอบราคาเพียงรายเดียว ทำให้ไม่สามารถเปรียบเทียบราคาได้หากเปิดซองสอบราคาใหม่อาจได้ราคาที่ต่ำกว่า และเรื่องจ้างบริษัทใหม่โดยวิธีพิเศษเพื่อให้ได้ผู้รับเหมาก่อสร้างคูระบายน้ำโดยเร่งด่วนนั้นไม่มีเหตุผลเพียงพอการที่เทศบาลอ้างว่ายกเลิกการสอบราคาเพื่อประโยชน์ของทางราชการนั้นก็ฟังไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าการยกเลิกการสอบราคาก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขังในบริเวณที่จะก่อสร้างคูระบายน้ำแล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรแก่ทางราชการเลยแล้วก็ยังไม่มีเหตุให้เชื่อได้ด้วยนะคะว่าการเสนอราคาในครั้งแรกกระทำโดยไม่สุจริตหรือสมยอมกัน ดังนั้นศาลปกครองจึงพิพากษาว่าคำสั่งของเทศบาลที่ยกเลิกการสอบราคาจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
คุณลุงกับคุณมิ่งพูดจาเป็นการเป็นงานเหมือนเป็นนักกฎหมายเลยนะครับ
นั่นน่ะสิครับคุณมิ่งน่าจะเรียนกฎหมายนะครับน่าจะไปได้ดี แล้วถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่ได้นะครับพี่ชื่อป๊อปครับป๊อปป๊อป
นี่ นี่นี่นี่
ป๊อป
นี่ในป๊อปน้อยๆหน่อยน้อยๆหน่อยเห็นคนสวยเป็นไม่ได้ใช่นะ
เออ
หากท่านมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครอง ท่านสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ